ค่ะเมนกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับเมนกค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะ งวดวันที่ 2 มกราคม 68 ที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม มาตามคุณแม่เนาะค่ะ คลิปแรกของเพิ่นค่ะ คุณแม่เลขเขาค่ะท่านผู้ชม คลิปแรกโค้งสุดท้ายพร้อมเนาะค่ะให้มาแค่คลิปเดียวฝันเดียวค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขเขาค่ะ คุณแม่นี่เสียงเลขไต่หมอนล่ะคุณแม่ก็ฝันเนาะฝันเห็นหลานสาวถือยิ่งเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นให้เลขมาเพิ่นเสียงเลข970เนาะค่ะกับ38เนาะค่ะแล้วเพิ่นฝันว่าหลานสาวเพิ่นถือยิ่งเนาะค่ะหลานสาวนี่อายุ19ปีเพิ่นว่า แต่ว่าสื่อลงเนาะค่ะโตกันเข่าค่ะ90เนาะค่ะ เพราะว่า ถือยิ่งเสียชีวิตเนาะค่ะ เพิ่นให้โตกันมา90เข่าของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม แนวทางของคุณแม่งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เขามาแล้ว2งวดติดค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนเพิ่นก็ให้1221ฝันว่า ต้นไม้ล้มทับเฮือนเนาะคุณแม่ต้นไม้ล้มทับเฮือนเพิ่นให้บ้านเลขที่เนาะค่ะ123เนาะค่ะบ้านเลขที่เฮือนเพิ่น ตัดเลนทางหน้าคือเขาค่ะ แล้วก็งวดว่าหันก็ให้90เนาะค่ะก็เขาของคุณแม่ค่ะ งวดนี้ถ้าเขาอีกเป็นงวดที่3เนาะคุณแม่เนาะ มาตามต่อค่ะ คุณแม่นี่ ฝันจักเทื่อค่ะคุณแม่
พันสอง
ฝัน2เทื่อเนาะ
<coughs> เมื่อคืนอีกเทื่อนึง
เว้าเทื่อแรกก่อนค่ะเว้าเทื่อแรกก่อนตั้งแต่ต่อวีคคุณแม่เพิ่นว่าอ่ะเว้าสู่ท่านผู้ชมฟัง คุณแม่
ยายพันแต่ต่อวิก พันมาไปหา หน้าแม่อาโจ้ลงไปเล่นหน้าแม่อาโจ้ไปเห็นกล้วยมันปลูกไปแท้น้ำเลาะแดนเพิ่นโอ้ยมันคืองานแล้วเนาะกล้วยไปตันซ่อนตัวว่า
ค่ะ
มานี่ก็ กลับมาเฮือนมาหนึ่งเขา นั่งปินหนามาทั้งผีละมีผู้หนึ่งเอาทานมาเจ้าให้ แม่ ย่างน่ะ เอาอยู่บ่ทานนี่สอบเจ้าบาทละ300เพิ่นว่า
อืม
โอ้โหคือแพงแต่ บ่แพงดอก300เอานอเพิ่นว่า เอาตัวว่า
ค่ะ
ตัดสินใจเอาเลย 300น่ะ
อืม ค่ะ ถือว่าได้โชคแล้วเนาะ
ก็เลย หูเมื่อบาดนี้
ฝันซ้ำนี่
พันซ้ำนี่
อืม ค่ะบ้านนี้ คุณแม่ฝันซ้ำนี่ว่าซั่น ถ้าให้คุณแม่ตีแนวทางให้คุณแม่สิให้ตัวใดนอในฝันนี่
33 00 10นี่ละ
3300แล้วก็10
แมน
30บ่เอาบ่
30แหละแต่ พี่น้องเด้อ
เพราะว่าเงิน300 ได้คุณแม่
เออแมน
ค่ะก็กันไว้แน่เนาะ
อืม
เทื่อมา30ก็บ่แน่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณแม่ซื้อทานสอบละ300เนาะค่ะ
อืม
ตัด30ไปนำเนาะ
300ก็เป็นได้
ค่ะก็บ่แน่เนาะค่ะคุณแม่ค่ะละฝันที่สองในบัดนี้คุณแม่
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าออมบักหอยในครัว บัดหลานกับอันแม่ใหญ่เพิ่นพากันมาแต่ไสล่ะมาเห็นแม่ใหญ่ออมบักหอย มาไห้ว่าโอ้ยอยากกินออมหอยไห้เจ้าหว่าบักนั่นก็ได้
อืม
ไห้เลี้ยร้อนได้บักนั่นน่ะ
ค่ะ
แม่ใหญ่มันก็เลยถามมันยังอยู่บ่ของเจ้าบักหอยยังอยู่ เอาอยู่บ่สิเอาไห้ นั่นก็มาไห้แม่ติดหัวเข่าแม่ใหญ่นี่
ให้กอดกับเขา
เอาหัวมาอิงไห้
โอ้
ยุงสั่นเอง
โอ้ให้แบบเอาหัวมา
เออ ไห้ลงปุ๊บเอาหัวมาอิงนี่ปั๊บ ตัวก็บ่หันติ่งยันหัวหลูหัวลันตก ใส่ขี้ดิน
อืม
หัวเข่าก็เจ็บอดเช้าแล้วเพิ่นไห้
ค่ะ
ไห้จนน้ำตาไหล ยาวๆได้หมอน่ะ
อืม
อยากอมหอยยังวะ
เอาหัวมาหมู่กับขาเข่าเลยบ่คะ
เอาหัวหมุนี่เลยยังวะ
หัวกับหัวหมู่กันค่ะท่านผู้ชม
ว่าจังได
จังไดต่อบัดนี้จบแล้วบ่นี่
ห้วยมันไห้เนาะมันหูเมื่อก็ตื่นตัวว่ามันไห้ใส่หูเฮามันไห้แห้ง้
โอ้ โอ ให้ใส่หูเลยนี่ความฝันน่ะ
หูได้ยิน
อืมค่ะ
ฝันสั่นซ้ำนี่ แกล้งบักหอยใส่หมอจะได้กินให้กินอยู่ตัวก็ไห้สะอื้นสะอื้น
โอ้
หูมันได้ยินเนาะไห้กากกาก
ค่ะ ขออนุญาตถามคุณแม่เนาะ เด็กน้อยที่ว่านี่ยังมีชีวิตอยู่บ่
ยัง
อ๋อ
เอาเมียอยู่ไสทำงานอยู่ถึงไทยพุ่นล่ะ
ก็คือตอนนี้เพิ่นอายุหลายแล้วแม่นบ่คุณแม่
หลายแล้วเดี๋ยว
อืม แต่ว่าคุณแม่ฝันเกี่ยวฝันเห็นว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อย
แม่น
โอ้ฝันว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นมากับแม่ใหญ่เพิ่นบ่คะ
เออ
โอ้เด็กน้อยกับผู้เฒ่ามานำกันค่ะท่านผู้ชมย่างมานำกันเนาะค่ะมาหาคุณแม่อยู่เรือนนี่ คุณแม่พาแกงบักหอยอยู่
มาพอออมบ่ฮ้อยเลยไห้อยากยังวะ
อยากกินแกงบักหอยอ่อมบักหอยเนาะค่ะ
เออ
คุณแม่คิดว่าตัวใด
ห้อยหาห้อยหก
หอยหาหอยหก
หมอมันก็เป็นศูนย์แล้วเนาะออมใส่หมอหมอมันม่วนก็สิ5060นี่ละ
5060คุณแม่ให้เนาะค่ะ
กับ 19คนเฒ่า กับเด็กน้อยเนาะก็ว่าตีเป็น19
อืม คุณแม่ให้19หรือ91
91นี่ล่ะ
ให้91เป็นผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเนาะ มีเพิ่มเติมอีกบ่คุณแม่
บ่มันหูเมื่อขึ้นก็เลยโอ้กูฝันตัวนี่ว่ะ
อืม ค่ะ ในความฝันนี่
คิดเอา ว่ามักตัวใดผู้ซื่อๆก็ได้
อืม
มันคือหรือบ่คือ ว่ามันมัก อยู่แล้วลักหาก็ได้
รักห้าคุณแม่มัก50บ่คะ
ลักเก่าลักหานี่
รักเก้ารักห้า
มักอยู่
บักหอยนี่จังได้ก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะคุณแม่เนาะหอยวงกลมพร้อมแล้วก็หอยหีบหอยนี่เป็น5เป็น6อยู่แล้วเนาะ แล้วก็มันกลมๆเนาะ
อืม
เป็นศูนย์ก็ได้เนาะค่ะ
หมอก็เป็นศูนย์
หมอก็เป็นศูนย์
นั่นมันปากก้มเนาะหมอก็ได้บักหอยมันก็หน่วยมันม่นก็เป็นศูนย์ก็ได้
ค่ะ หรือบ่อาจจะเป็น00คือ
ฮ้ย
ฝันที่แรกก็เป็นไปได้เด้เนาะ
<coughs> แม่น
คุณแม่เพราะว่าบักหอยกะกลม
อืม
หมอกะกลม
อืม
มาอยู่นำกันกะบ่แน่ค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะ00ก็เคยออกมาแล้วปีวังหันเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
แต่ว่าปีนี้บ่ทันออกเนาะค่ะปีนี้ปีใหม่แล้วบ่ทันออกค่ะ
อืม
ค่ะแนวทางของคุณแม่เพิ่นฝันสองฝันเนาะค่ะ เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังทั้งสองฝันค่ะแล้วก็ตัวเลขคุณแม่ก็ตีให้ทั้งสองฝันเนาะค่ะให้เป็นแนวทางกับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะอยากตีตัวเลขเพิ่มสามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะว่าความฝันของคุณแม่นี่ฝันแรกฝันสองนี่ ท่านผู้ชมทางบ้านสิตีออกมาเป็นตัวใดเนาะคุณแม่เนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะว่า แม่นกนี่เข้าเลย2งวดติดเนาะคุณแม่งวดนี้ถ้าเข้าอีกเป็นงวดที่3ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะมีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ พันได้ซ้ำนี่ล่ะ
มีซ้ำนี่เนาะ
อันพ่อใหญ่แม่ใหญ่คิดเอาเป็นตาเอาก็เอาบ่เป็นตาเอาก็ แล้วแต่
ค่ะ
คันมักก็ซื้อบ่มักก็แล้วแต่
ค่ะเป็นแนวทางให้เนาะ
เออ
มักกะจัดคัดกะพานค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณแม่นกหลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะ
ก็พันจังซี่ก็ว่าจังซี่ค่ะ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นกค่ะในงวดวันที่17มกราคม2568นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณแม่เนาะค่ะคุณแม่นี่เพิ่นฝันเพิ่นว่าฝันอยู่2เทื่อเพิ่นว่าเทื่อแรกนี่ฝันแต่ต่อวีกเลยเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันว่า ไปเห็นกล้วยเพิ่นว่า เต็มไฮ่อยู่ปลูกเลี้ยงแถวกันเพิ่นว่ามีแต่เครือใหญ่ๆงามๆเพิ่นว่า แต่ว่าหันบ่ได้เอาเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็กลับมาเพิ่นว่า กลับมาแล้วมีคนเนาะค่ะ มาถามขายทานให้ว่าซั่นสอบละ300ว่าซั่น ถามแม่นกว่าเอาอยู่บ่แม่นกเลยว่าเอาว่าซั่นแม่นกก็เลยเอาสอบหนึ่งเนาะค่ะ แม่นกเอาสอบหนึ่งจ่ายเงินเข้าไปเพิ่นว่าแต่ว่าจำนวนเงินที่แม่นกจ่ายเข้าไปน่ะ ใบลอย3ใบเพิ่นว่าค่ะเป็นใบลอย3ใบเนาะค่ะคุณแม่เพิ่นก็เลยให้แนวทางมากก็คือ33เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันแล้วก็30เป็นเลขตีจากฝันแล้วก็00เป็นเลขตีจากฝันแล้วก็10เป็นเลขตีจากฝันค่ะแล้วมาฝันที่2เนาะค่ะล่าสุดเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันว่า มีผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเนาะค่ะย่างมาเฮือนเพิ่นเพิ่นว่ามาเล่นเฮือนเพิ่นนี่ละเพิ่นว่ามาละมาพ้อแม่นกนี่ อ่อมบักหอยอยู่เพิ่นว่าค่ะ เด็กน้อยผู้นั้นไห้กอดขาเข่าเนาะค่ะเอาหัวนี่มุขาเข่าแม่นกเนาะค่ะไห้อยากกินอ่อมบักหอยว่าซั่น ในความฝันฮ้องไห้จนแม่นกนี่ตื่นเพิ่นว่าค่ะพอแม่นกตื่นขึ้นมาเพิ่นว่าเอ้าคือฝันแปลกๆเพิ่นว่าแม่นกเลยให้แนวทางมาก็คือ50 60เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะตีจากบักหอยเนาะค่ะ50กับ60นี่แล้วก็91ค่ะตีจากฝันคือการ91นี่9ตีจากผู้เฒ่าเนาะค่ะ1นี่ตีจากเด็กน้อยเนาะค่ะ แล้วก็31ค่ะ31นี่ตีมาจาก ฝันที่แรกเนาะค่ะฝันที่แรกนี่ เงิน300เพิ่นว่าแต่ว่าเป็นใบลอยเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น31เนาะค่ะกันไว้ค่ะเป็นแนวทางของแม่นกในงวดวันที่17มกราคม2568นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ